สวัสดีปีใหม่ไทยครับท่านผู้ชม อยู่กับรอบวันบรรยากาศตลาดอาริยะ กับผมไม้มังพุทธกรุณา และคุณอธิษฐานบุญสุภาพ ที่จะมาสรุปเรื่องราว และพาท่านผู้ชมไปร่วมบรรยากาศของงานตลาดอาริยะตลอดทั้งวันที่ผ่านมาครับ
ซึ่งนี่ก็เป็นวันแรกของงานตลาดอาริยะครั้งที่ สี่สิบสอง ค่ะ
เริ่มต้นด้วยการตักบาตรนะครับที่มีความเรียบง่ายและคงความเป็นพุทธฉบับชาวโศกครับคุณอธิษฐาน
ค่ะ คือไม่มีเงิน ไม่มีดอกไม้ ไม่มีเครื่องหอม รวมถึงอาหารที่ทำมาจากเนื้อสัตว์ค่ะ
ซึ่งเรียกได้ว่าอาหารที่ไม่ทำมาจากเนื้อสัตว์นะครับ งานนี้ของเราก็เรียกได้ว่ามีมาบริการให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เข้ามาร่วมงานตลาดอาริยะในครั้งนี้ด้วยครับ
นั่นก็คือตลาดอาหารบาทเดียวนะคะ ซึ่งไม่ได้มีแค่ตลาดอาหารบาทเดียวค่ะ เพราะว่ากินข้าวแล้วกินน้ำด้วย มีน้ำฟรีทั้งวันค่ะ
ก็คือเป็นน้ำสมุนไพรฟรีนะครับผม โดยถ้าใครนะครับนำกระบอกน้ำติดตัวมาจากทางบ้านเนี่ยก็สามารถนำกระบอกน้ำเนี่ยมากรอกน้ำสมุนไพรฟรีได้ตลอดทั้งงานครับผม
และนอกจากนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครลืมที่จะเอากระบอกน้ำมาด้วยนี้ก็ทางชุมชนนะคะ ก็ได้เตรียมกระบอกน้ำไว้ กระบอกละสิบบาท ซื้อครั้งเดียวเติมฟรีได้ตลอดทั้งงานค่ะ
ซึ่งก็เรียกว่าตลาดอาหารเนี่ยเปิดตั้งแต่เช้าเลยครับคุณอธิษฐาน คือเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าเพื่อให้พี่น้องเนี่ยได้มีเวลาใส่บาตรแล้วก็กินข้าว เพื่อเตรียมตัวแล้วก็เตรียมท้องให้พร้อมสำหรับการไปลุยตลาดสินค้าในช่วงแปดโมงครับ
กองทัพเดินด้วยท้องค่ะ งั้นเราต้องเติมพลังงาน เพราะว่าข้างในนะคะ ตลาดสินค้าเนี่ยมีสินค้ามากมายกว่า สามร้อย กว่ารายการเลย ที่จะให้เราเลือกสรรแล้วก็เลือก มีแต่สินค้าที่มีคุณภาพกันทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ แล้วก็จำเป็นต่อการใช้ชีวิตประจำวันของเราด้วยครับ แต่ก่อนที่เราจะไปตลาดสินค้านะครับ ขอเจาะที่ตลาดอาหารนิดนึงครับคุณอธิษฐาน
ค่ะ
ตลาดอาหารของเรานะครับ มีมากมายหลายเมนูนะครับ ถึงแม้จะไม่มีเนื้อสัตว์ แต่ก็มีความหลากหลายมากครับคุณอธิษฐาน ไม่ว่าจะเป็นข้าวหมูแดงเจนะครับ ผัดเส้นต่างๆ ก๋วยเตี๋ยว ข้าวเหนียวส้มตำ ลาบ ข้าวราดแกงนะครับ เมนูทั้งหลายที่พูดมาเนี่ยครับ สามารถซื้อได้ในราคาเพียงบาทเดียวครับผม
โอ้เรียกได้ว่ากินเจไม่จำเจกันเลยนะคะ
ใช่ครับผม พอเพิ่มพลังกันแล้วเนี่ยเราก็ไปลุยตลาดสินค้ากันครับ ซึ่งในเวลา แปดนาฬิกาของวันที่ สิบสาม เมษายน พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก งานตลาดอาริยะได้รับเกียรติจากท่านกันตพลสุขสงฆ์นายอำเภอเมืองวารินชำราบนะครับ มาเป็นประธานกล่าวเปิดงาน และหลังจากที่ตีฆ้องเปิดงาน ท่านนายอำเภอกันตพลสุขสงฆ์ก็ได้เดินชมร้านค้าต่างๆในงานตลาดอาริยะครั้งที่ สี่สิบสอง นี้ด้วยครับผม
จากภาพบรรยากาศนับว่าเป็นการเริ่มงานที่ได้เรียกว่าได้รับเสียงตอบรับกันเป็นอย่างดีว่าจากขนาดความเนืองแน่นของผู้คนในบวร ซึ่งบวรเนี่ยมีพื้นที่กว่า สิบเอ็ด ไร่ค่ะ คุณไม้เมืองพุทธ
ซึ่งเรียกได้ว่านะครับงานนี้ชุมชนราชธานีอโศกจัดเต็มครับมาด้วยสินค้ามากกว่า สามร้อย รายการนะครับผมและรวมชิ้นเนี่ยประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพัน ชิ้นเลยครับคุณอธิษฐาน
แสนกว่าชิ้น โอ้โห
ใช่ครับแสนกว่าชิ้นครับมาบริการให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนในช่วงวันหยุดยาวสงกรานต์นี้ครับ
โดยสินค้านะคะที่มานำมาจำหน่ายก็มีความหลากหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องอุปโภคบริโภค เครื่องในครัวเรือน เครื่องนอน เครื่องจักสาน เครื่องมือการเกษตร ปุ๋ยอินทรีย์ ต้นกล้าพันไม้อื่นๆอีกมากมาย ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ใช้ในชีวิตประจำวัน และที่สำคัญจำหน่ายต่ำกว่าต้นทุนค่ะ
เรียกว่าพอเราจำหน่ายในราคาที่ต่ำกว่าต้นทุนเนี่ยในช่วงยุคที่เศรษฐกิจมันค่อนข้างขัดข้องประมาณนี้นะครับก็ทำให้ได้รับเสียงตอบรับจากประชาชนเป็นอย่างดีนะครับคุณอธิษฐานบางคนนะครับได้ทราบข่าวมาว่ามารอตั้งแต่ตีห้าเลยครับ
เดินทางมาตั้งแต่ตีห้า โอ้โห แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะคะ ยังหอบลูกหอบหลานมากันอีกด้วย ไม่ได้มาคนเดียว มากันทั้งครอบครัวกันเลย
ใช่ครับแล้วพอตลาดของเราเนี่ยได้รับความสนใจแล้วก็เป็นที่สนใจขนาดนี้นะครับรถของประชาชนที่หลั่งไหลเข้ามาเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีความหนาแน่นมากๆเลยนะครับทำให้สภาพการจราจรแน่นหนาไม่แพ้กันนะครับในพื้นที่กว่า สามสิบ ไร่ที่ทางชุมชนจัดเตรียมไว้สามารถรองรับรถได้ถึง ห้าพัน คันและสามารถหมุนเวียนได้ประมาณ หนึ่งหมื่น คันต่อวันครับแต่ด้วยวันนี้นะครับกระแสตอบรับเรียกได้ว่าเกินคาดทำให้ที่จอดรถที่ทางชุมชนได้เตรียมไว้เนี่ยมีปริมาณที่ไม่เพียงพอต่อความต้องการของประชาชนที่เข้ามาใช้บริการตลาดอาริยะแห่งนี้นะครับทางชุมชนจึงได้ขยายพื้นที่การจอดรถเพิ่มในบริเวณด้านหน้าและด้านข้างของโรงปุ๋ยพลังชีวิตครับผม
ค่ะจากภาพบรรยากาศที่ได้ชมไปเมื่อกี้คือเนืองแน่นมาก ติดตั้งแต่ทางเข้าจนเข้ามาข้างใน และยังมียังต่อรอคิวที่จะเข้าอีก และยังมีภาพที่พี่น้องประชาชนหอบข้าวหอบของเพื่อที่จะนำไปขึ้นรถ และเนื้อที่กว่า สามสิบ ไร่นั้นรถเต็มทุกตารางนิ้วเลยค่ะพี่นโม
อืมเรียกได้ว่าต้องชื่นชมทีมงานจราจรนะครับที่เป็นจิตอาสาทั้งหมดของเรานะครับที่ได้ช่วยจัดสรรแล้วก็บริการกับพ่อแม่พี่น้องให้ได้รับความสะดวกแม้รถจะเนืองแน่นแต่ทุกคนก็จะได้ที่จอดรถครับ
ค่ะ อากาศร้อนแล้วก็จิตอาสาที่มาทำงานไม่ได้รับค่าแรงแม้แต่บาทเดียวค่ะ สิ่งที่ได้นะคะ คือความอิ่มเอมใจที่จะได้ทำประโยชน์สุขเพื่อประชาชนค่ะ
แต่ไม่ใช่เพียงแค่เย็นใจอย่างเดียวนะครับ เพราะเราก็มีบริการที่ทำให้เย็นกายด้วยครับคุณอธิษฐานครับ
โอ้โห เรียกได้ว่าเป็น signature ของที่นี่เลยก็ได้ค่ะ ชุมชนราชธานีอโศกมีน้ำตกค่ะพี่นโมเป็นน้ำตกที่เราสร้างขึ้น คนสร้างธรรมชาติเพื่อให้มีสิ่งมีชีวิตได้อยู่ร่วมกันค่ะ
ซึ่งนอกจากสร้างไรเดอร์แก่งสาโพนะครับที่เปิดเป็นปกติให้บริการกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนลูกเล็กเด็กแดงชาวบ้านแถวนี้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ก็ได้เปิดเพิ่มอีกสามแห่งครับคุณอธิษฐาน
ค่ะ และนั่นนะคะก็โอ้โหเรียกได้ว่าเพื่อรองรับพี่น้องประชาชนที่จะเข้ามาดับร้อนคลายร้อนกันที่นี่แห่งแรกนะคะ ที่เปิดเพิ่มนะคะก็คือน้ำโตน อย่างที่สองคือผาแงนค่ะ และที่ที่สามคือน้ำม่านค่ะ บอกได้เลยนะคะว่าเปิดน้ำตกขนาดนี้ความร้อนในเดือนเมษาต้องร้องขอชีวิตกันเลยทีเดียวค่ะ
อีกหนึ่งไฮไลท์ในงานนี้นะครับที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยเนี่ยก็คือเวทีบาทเดียวครับผมที่ได้รับเกียรติจากพี่ๆวงคารวะนะครับมาร่วมบรรเลงเพลงสัจธรรมชีวิตให้กับพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมเล่นน้ำในช่วงสงกรานต์นี้ด้วยครับผม
นอกจากนั้นนะคะยังมีสองพิธีกรคู่หูที่จะมาสร้างความรื่นเริงบันเทิงและความสนุกสนานค่ะ ก็คือพี่โก้และพี่น้อยนั่นเอง ถ้าหากว่าท่านผู้ชมนะคะ ได้ติดตาม Boonniyom TV ค่ะ ก็จะได้พบกับสองพิธีกรสาวสวยที่จะมาสร้างความบันเทิงให้พวกเรา และงานนี้นะคะ ก็ไม่ใช่แค่กินอิ่ม นอนหลับเย็นสบาย แต่ก็ยังมีเพลงฟังอีกด้วย
โอ้โห เรียกได้ว่ามางานเดียวเนี่ยครบหมดเลยนะครับ ทั้งช็อป ชิม ชม เที่ยว ครบขนาดนี้เนี่ยครับ ไม่มาไม่ได้แล้วครับ
และนี่คือรอบวันบรรยากาศตลาดอาริยะของวันที่ สิบสาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
พบกันใหม่ทุกวันในช่วงของงานตลาดอาริยะในเวลา ยี่สิบนาฬิกาโดยประมาณ และสำหรับวันนี้ผมไม้เมืองพุทธกรุณา
ดิฉันอธิษฐานอุสุภาพ
คงต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนสำนึกดีปีใหม่ไทยครับ
สำนึกดีปีใหม่ไทยค่ะ